มารี เบรินเนอร์รับตรงๆ เป็นคนใจง่าย ถ้าถูกใจก็คุยเลย แต่ไม่เลิกเร็วนะ เป็นนักแสดงสาวมากความเสน่ห์อีกคนของวงการ สำหรับนางเอกสาวมารี เบรินเนอร์ แม้ตอนนี้หัวใจจะไม่ว่างแล้ว หลังเปิดตัวคบหาดูใจกับพิชกาชัย และถึงจะคบกันแบบเงียบๆไม่หวือหวา แต่ทั้งคู่ต่างก็บอกว่าจะทำวันนี้ให้ดีที่สุด ล่าสุดมารีเพิ่งออกมาเปิดใจในรายการเจ๊คิมกินรอบวง ซึ่งก็ปังตั้งแต่ชื่อคลิปที่ว่าถึงหนูจะคบเร็ว แต่หนูไม่เลิกเร็วนะ โดยบอกว่าตัวเองเป็นคนพูดตรง แต่ไม่ได้พูดแรง กล้าพูดเมื่อจำเป็นที่ต้องพูด อธิบายอะไรให้เคลียร์ด้วยเหตุผล ทำทุกอย่างด้วยเหตุผลไม่ได้อยู่ที่อารมณ์ แต่ถ้าเป็นเรื่องมีคนมาจีบ เราจะไม่ชอบ ก็จะแอบเนียนๆหายไป เพราะเกรงใจความรู้สึกคนอื่น ถามว่าทำไมไม่พูดด้วยเหตุผล เพราะมันไม่ใช่เหตุผลที่เขาทำผิด เลยไม่รู้จะบอกให้เสียความรู้สึกทำไม ส่วนเรื่องสเปคผู้ชายที่ชอบ สาวมารีเผยว่าไม่ชอบคนที่ออกตัวแรง คือคนที่เข้ามาเราต้องรู้ว่าเขามาจากไหน บางทีอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อน ไม่ชอบผู้ชายที่เข้ามาหาเหมือนมาชิงรางวัล มาซื้อของเพื่อทำคะแนนให้ได้ใจ ชอบผู้ชายที่เป็นเพื่อนกันได้ ใช้ชีวิตประจำวันร่วมกันได้หลายมุม เราจอยทุกอย่างด้วยความชอบของแฟนทุกคน ขอคนที่ไม่ต้องลุยมาก เพราะเราเป็นคนขี้เกียจ นิสัยเราไม่ค่อยทำอะไรน่าตื่นเต้นอยู่แล้ว เราชอบเลี้ยงหมาชิวๆไปไหนไปกันง่ายๆ ลุยก็ได้นิ่งก็ได้ แต่เราเป็นคนขี้เกียจ สามารถนอนอยู่บ้านเฉยๆไม่ขยับตัวเลยก็ได้ ไม่ทำอะไรก็นอนดูซีรีส์ สี่ห้า วัน ดูไปเรื่อยๆ แต่เป็นคนชอบอยู่กับคนอื่นด้วย ชอบขี้เกียจร่วมกับคนอื่น ชอบอยู่เฉยๆพร้อมกับคนอื่น ผู้ชายแบบที่ไม่เอาเลยคือผู้ชายขี้อวด โดยเฉพาะเรื่องเงิน และเมื่อถามว่ามีคนมาจีบเยอะไหม สาวมารีก็เผยว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ และไม่ชอบให้เขามาจีบก่อน ไม่เคยถูกปฏิเสธ เพราะไม่เคยไปจีบก่อน และไม่รู้ว่าจะจีบยังไงด้วยซ้ำ และยอมรับว่าหนูเป็นคนใจง่าย เลือกเร็ว ถ้าคุยแล้วรู้สึกว่าใช่ก็คุยเลย เลือกเร็วแต่ไม่เลิกเร็วนะ ส่วนที่ทำให้เลิกกันก็คือนอกใจกับเจ้าชู้